สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับเพจคลินิกพิชญาคลินิกนะคะ ช่วงนี้ก็ฝนตก แล้วก็คนที่มีอาการภูมิแพ้และเป็นไซนัสกันเยอะวันนี้ พี่ตุ๊กก็จะมานำเสนอเกี่ยวกับการนวดไซนัสหรือเปิดโพรงจมูกกันนะคะ อันดับแรกนะคะ อันดับแรกเราก็ต้องดูก่อนว่าโพรงจมูก โพรงไซนัสอยู่ตรงไหน อยู่ตรงแนวนี้นะคะ แนวแนวนี้เลย นะคะ มันจะเป็นรูเล็กๆนะคะ แล้วก็ทีนี้เราจะทำยังไงเพื่อที่จะให้ของของเหลว ของเหลวที่อยู่ตรงจมูกเนี่ยถ่ายเทออกนะคะ เรามาดูวิธีกันเลย อันดับแรกนะคะ เราก็จะใช้นิ้วประมาณสามนิ้วนี้นะคะ ในการเคาะตามแนวมัดกล้ามเนื้อ เราใช้ระบบการสั่นสะเทือนนะคะ เราใช้ระบบการสั่นสะเทือน ทำอย่างนี้นะคะ สามครั้ง นี่นะคะ นับในใจก็ได้ค่ะ ไปเรื่อยๆ แล้วต่อไปนะคะ คนที่เป็นภูมิแพ้ปุ๊บ บางท่านเนี่ยขอบตาจะดำ แล้วก็ตาจะคันนะคะ เรามาสาธิตกันเลยวันนี้ เราจะใช้สองนิ้วนะคะ นวดแล้วกดจุดตรงหัวคิ้วนี้ ทำนี่นะคะ สองนิ้ว เราใช้ตรงแนวนี้นะคะ ในการดึง ดึงเราจะดึงตรงแนวหัวคิ้วขึ้นมาก่อน แล้วเราก็จะรีด รีดไปช้าๆนะคะ รีดมาไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเอาของเสียเนี่ยกลับเข้าต่อมกันเลย สอง สาม สี่ ห้า ห้านะคะ อันนี้ของเสียมาอยู่ตรงนี้ปุ๊บ เราก็เดนลงไป เดนลงไปก่อน เดนลงไปตรงต่อมน้ำเหลืองนะคะ ต่อไป พอนั่นปุ๊บ เราก็จะใช้ตรงอุ้งมือนะคะ ในการ ยก ยกตรงแนวตรงนี้ขึ้นมาเพื่อให้ของเสียที่อยู่ตรงบริเวณตรงไซโพรงไซนัสนี้ขึ้นมาอยู่ตรงนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวเราก็จะเดนลงไปข้างล่างเหมือนเดิม อ่าต่อไปเราขยับตรงมัดกล้ามเนื้อตรงหน้าผากนิดนึงค่อยๆขยับโดยการเราใช้ตรงอุ้งมือนะคะนับ หนึ่ง สองสามปึ๊บ หนึ่ง สองสาม มันจะดึงตรงแนวแนวโพรงจมูกนี้ขึ้นมาดูนะคะคอยสังเกตนะคะการ กล้ามเนื้อจะมีการยืดหยุ่นนี่นะคะ อืม แล้วก็เอาลงไปข้างล่างต่อไปนะคะเราจะมาเป็นการเปิดโพรงจมูกแล้วนะคะตรงนี้พยายามใช้นิ้วค่อยๆมันจะเป็นรูเล็กๆนะคะ สำหรับคนที่เป็นโพรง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 จมูกเนี่ยถ้าคนเป็น พวกภูมิแพ้ทำได้ดีมากเลยค่ะ ค่อยๆนะคะนับหนึ่ง สองสามค่อยๆเขี่ยลงมา เราจะเอาของเหลวสิ่งที่แบบว่า ของเหลวที่เป็นอยู่ตรงโพรงไซนัสนี่ให้ออกให้หมด หนึ่ง สองสาม หนึ่ง สองสาม อืม เห็นไหมคะหน้าเขาเริ่มเปลี่ยนสีแล้วเริ่มออกสีแดงคือเลือดลมมันเริ่มเดินนะคะโอเควันนี้ก็ ให้ความรู้เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับคนที่ เป็นภูมิแพ้หรือเป็นไซนัสลองทำดูนะคะเดี๋ยวรอบหน้าพี่ตุ๊กอาจจะมีคลิปดีๆเกี่ยวกับการทำหน้าการรักษา คนที่เป็นภูมิแพ้ส่วนใหญ่ขอบตาจะดำมาเสนออีกครั้งหนึ่งนะคะแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ